สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิซซี่ชลบุรีครับ อี พี นี้แบบเรียวๆเลยพอดีว่าผมเพิ่งกลับจากกรุงเทพไปซื้อพระมาอยากจะชี้แจงเพื่อนๆอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพว่าพระแบบไหนที่ผมซื้อพระแบบไหนที่เขาขายกันได้ที่เขาซื้อกันได้ขายกันได้เคสเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนี่เพิ่งกลับมาเลยนะเพิ่งกลับมาเพิ่งมาถึงออฟฟิศผมเสร็จออฟฟิศแล้วผมวิ่งไปซื้อพระกรุงเทพมาเมื่อตอนห้าโมงกว่าตอนนี้ประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยผมกลับเข้ามากำลังจะเอาพระไปเก็บอัดคลิปสั้นๆสักนิดหนึ่งเพื่อนๆดูนะสองกล่องนี่นะลังใสๆเนี่ยสองกล่องเนี้ยสองลังเนี้ยผมซื้อมาหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นบาทพระแค่นี้นะเดี๋ยวมาดูว่าพระแบบไหนที่ผมซื้อมาไม่ได้ว่าต้องเป็นพระองค์ละสี่แสนคือบางทีเนี่ยเช่าพระเนี่ยส่วนใหญ่คนไม่เล่นพระเนี่ยอาจจะเข้าใจอาจจะจินตนาการว่าเฮ้ยเซียนที่เขาเช่าพระกันเป็นล้านเป็นอะไรเนี่ยนะโหต้องมีพระแพงๆไม่ใช่นะพระเนี่ยที่ผมเช่ามาเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดู องค์ละพันกว่า อย่างนี้พันกว่าบาทนะครับผมเนี่ยอย่างนี้พันกว่า สองพัน นะครับผมอ่าอย่างนี้เลี่ยมทองอย่างนี้ก็ประมาณ ห้า หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน นะครับผมแต่ว่าด้วยจำนวนเนี่ยเยอะปู่ทวดอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพพระเล่น สองพัน กว่าบาท เลี่ยมทองก็ประมาณ ห้า หกพัน เจ็ดพัน อะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อนดูเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญหลวงพ่อมุมนักกล้ามอย่างเงี้ยพระเล่นก็ประมาณ สามสี่ พันไม่แพงนะครับผมก็เฉลี่ยมาองค์ละ เจ็ดพัน มั่ง แปดพัน มั่งอย่างเงี้ยนะครับผมหลวงพ่อเกษมอย่างเงี้ยคือเป็นพระตลาดทั่วไปคำว่าพระเล่นกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าองค์ละเป็นแสนองค์ละแปดหมื่นคือแบบนั้นผมก็ชอบผมก็ซื้ออย่างที่อธิบายกันมาตลอดในบ้านเนี่ยบางทีหลายคนเนี่ยไม่ได้คาดคิดแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีราคาแพงสุดในเนี้ยคือกิ่งปวเรศเนี่ย สองหมื่นบาทนะครับผม สองหมื่นกว่าบาทนะนี่คือแพงสุดนะของบ้านหลังนี้นะแต่ว่าด้วยจำนวนเนี่ยพระองค์ละหมื่นองค์ละ แปดพัน องค์ละ สามหมื่น องค์ละ เจ็ดพัน องค์ละ หกพัน องค์ละ ห้าร้อย องค์ละ เก้าร้อยเนี่ยเป็นพระที่ขายได้หมดที่ผมคัดมาเนี่ยบ้านนี้เขาเก็บพระไว้อยู่ประมาณสักตู้หนึ่งผมนั่งคัดอยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยได้มาสองลังแต่ว่าเป็นพระที่ขายง่ายหมดนะครับผมแบบนี้รวมกันแล้วเนี่ยมันเป็นล้านรวมกันแล้วเนี่ยถ้านับกันจริงประมาณล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะแต่ว่าผมก็ต้องซื้อเผื่อเพื่อที่ว่ามาซอยขายเลยอยากจะให้เพื่อนๆดูเป็น guideline ว่าเวลาที่ผมไปซื้อเนี่ยหรือว่าพระแบบไหนที่ผมซื้อหากันเนี่ยนะจะได้พอเข้าใจเป็น guideline เป็นสังเขปว่าพระล้านกว่าบาทเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองมีอยู่แค่สองกล่องเองตอนผมซื้อเนี่ยผมซื้อกับเฮียผู้ชายเฮียผู้ชายเนี่ยเขาสะสมมามีทั้งพระมรดกเขาแล้วก็พระที่เขาเช่าเก็บไว้สมัยก่อนตอนทำงานอยู่เมื่อยี่สิบปีสามสิบปีแล้วเขาเก็บมาเรื่อยองค์ละห้าร้อยองค์เจ็ดร้อยผมเรียนอย่างนี้คือเจ้าของเนี่ยเขาก็เดือดร้อนเงินณเวลานี้นะครับผมแต่ก่อนเนี่ยใช้คำว่าเป็นเป็นครอบครัวที่มีฐานะแล้วตอนนี้เฮียเจ้าของเนี่ยเขาเกษียณแล้วเขาก็มีปัญหาเรื่องเงินเพราะเกษียณมาหลายปีแล้วแต่ว่าต้องมาส่งลูกอ่าแล้วก็หลานเนี่ยเรียนหนังสือด้วยนะครับผมส่งลูกเอ้ยส่งลูกไม่ใช่ส่งหลานส่งลูกเนี่ยเรียนหนังสือนะครับผมแล้วก็เกษียณมาหลายปีก็มีปัญหากันรู้แหละว่าคุยกันมีปัญหากันเฮียเนี่ยเขาไม่ได้ตกใจมากเพราะเขารู้ว่าพระที่เขาเก็บไว้มีมูลค่าแต่ตอนยกลงมาเนี่ยภรรยาถามเนี่ยว่าขายไปเท่าไหร่เนี่ยเฮียเขาเนี่ยบอกว่าขายไปล้านฝ่าล้านสี่เนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยตกใจเลยนะตกใจไม่รู้ว่าที่บ้านเนี่ยในยามคับขันหรือที่บ้านตัวเองเก็บไว้เนี่ยสามีจะเก็บพระไว้เป็นล้านแบบนี้เห็นไหมผมถึงได้บอกว่าพระเนี่ย แหมอยากจะหยิบหลายๆองค์ ให้ดูเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันบางทีไม่ใช่พระแพงอะหลวงพ่อลีอย่างเงี้ยเขาเลี่ยมเงินมาอย่างเงี้ยก็สามพันสองพันอย่างเงี้ยเหรียญหลวงปู่ขาวอย่างเงี้ยเนื้อนวะอย่างเงี้ยสองพันสามพันกิ่งอย่างเงี้ยกิ่งวัดสุทัศน์พระใหม่ๆทั่วไปเนี่ยเล่นกันพันกว่าบาทสองพันอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่พระแพงแต่ด้วยจำนวนที่มันเยอะไงอย่างที่ผมบอกอยู่นะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใดเนี่ยถ้าพอเข้าใจเป็น guideline แล้วเนี่ยพระไม่จำเป็นต้องแพงแต่พระที่เราสะสมไว้หรือว่าเป็นพระที่มรดกเก็บมาเนี่ยพระห้าร้อยเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยผมเช่านะแต่ต้องเยอะๆต้องรวมกัน เจ็ดพัน เป็นหมื่นหรือถ้ามันเยอะที่บ้านมันเยอะเนี่ยไม่รู้ว่าพระอะไรเนี่ยบอกผมได้ผมไปคัดให้ที่บ้านนะครับผมเอาว่าแค่พอรู้กันพอสังเขปแล้วก็แบบเรียวๆแล้วก็แบบสั้นๆกระชับกระชับกันแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ช่องทางการติดต่อผมเนี่ยใส่ไว้ทุก อี พี ทุกโพสต์ของผมนะครับผม ไอ ดี ไลน์ เนี่ยแอดนำหน้าแล้วก็เลขสาม สี่ตัวแล้วก็ตามด้วย A พิมพ์เล็กหรือกดเข้าลิงก์ไลน์ได้เลยเบอร์โทรผมเนี่ยศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะครับผมเป็นเบอร์ส่วนตัวดึกๆก็จะปิดเครื่องนะครับผมไลน์เนี่ยจะตรวจรอบดึก Walk in เข้ามาหาผมที่ออฟฟิศตั้ง จี พี เอส ว่าพระลิสซิ่งชลบุรีเปิดทุกวันหยุดทุกวันอาทิตย์ระหว่างอาทิตย์เนี่ยจะมีหยุดประจำสัปดาห์สักหนึ่งวันเพื่อเข้าไปซื้อพระในบ้านในกรุงเทพหรือถ้าเป็นเคสเฉพาะกิจอย่างบ้านนี้ผมปิดร้านแล้วผมก็วิ่งไปตอนกลางคืนได้นะครับผมอย่างไรแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามที่สนับสนุนกันมาทุกคอมเมนต์ทุกการแชร์ทุกการไลค์ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาแล้วพบกันต่อใน อี พี ต่อไปวุดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ